สวัสดีค่ะทุกคน พี่แดงมาเดินออกกำลังกายนะคะ ที่บนป่าภูเขานะ พี่แดงมาออกกำลังกาย แต่ก็จะแวะส่องเห็ดดูนะคะเพื่อนๆ มาคนเดียวนะคะ เพราะว่าชอบเดินป่าเดินเขา แต่ก็ชอบเอาถุง <laughs> ติดไม้ติดมือมานะ เผื่อว่าจะเจอเห็ดสัก นิดหน่อยเนาะ สักดอกสองดอกสามดอกก็จะติดไม้ติดมือกลับบ้านเนาะทุกคน นี่เห็นไหม อยู่ในป่านะเออ ป่านี้มาประจำนะก็เลยไม่กลัวเนาะ เดี๋ยวไปหาเดินเสร็จส่องเห็ดกันดีกว่าเนาะ พี่แดงก็ ถ้าเจอก็ถ่ายนะคะ ถ้าเจอก็ถ่าย ไม่เจอก็ ก็ไม่ถ่ายนะ อันนี้เป็นเห็ดดำขาเหลือง มันแข็งโดดเลยเพื่อนๆ เพราะว่ามันหนาว หนาวจัด ดู ดูดอกเขา หนาวแบบ น้ำค้างแข็งอะ น้ำค้างแข็ง นี่ โอ้ย <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ พี่แดงเดินเกือบทุกวันแหละเดินป่า ถ้าเจอเห็ดก็เก็บ ไม่เจอก็เดินเล่นไปเรื่อยเนาะ ออกกำลังกายเนาะ เห็ดแข็งโป๊ะเลย เห็ดแช่แข็ง เหมือนออกจากช่องฟรีซเลย เหมือนเอาออกมาจากช่องฟรีซเลยทุกคน <laughs> มันก็มีให้เก็บอยู่นั่นแหละทุกคน แต่ว่าเราไม่ได้มาบ่อย เพราะว่าพี่แดงชอบเดินป่า แต่ป่าที่นี่มันเยอะ มันมีหลายที่ ก็ไปทุกที่แหละ เดินออกกำลังกาย เก็บได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละทุกคน เพราะว่าปีนี้ ปีนี้ฝนมันแรง มันมีให้เก็บก็ดีเท่าไหร่แล้วเนี่ยเห็นไหม มัน มัน มันแข็งนะเพื่อนๆ มันดังกรุบกรุบนะ เหมือนไปแช่แข็งนะ เคย เคย เคยกินผลไม้แช่แข็งไหม นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ มันแข็ง นี่ ป้าดทุกคน <laughs> เห็ดแช่แข็งดอกใหญ่เลยนะเนี่ย นี่ ดูดัง กรอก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  เห็ดแช่แข็งนะคะ เห็ดขาดำขาเหลืองแช่แข็ง เห็ดเหลืองเห็ดเหลือง ทุกคนดอกใหญ่ ดอกใหญ่มาก นี่ แต่แข็งดุ แข็งเป๊ก แข็งปัก <laughs> นี่ ว้าทุกคนไม่คิดว่าจะเจอ ไม่คิดว่าจะเจอ ดู แต่ว่ามันแข็งหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะมันแข็งมันก็กินได้นะทุกคน มันแบบอากาศมันหนาว พอมันไปเจออากาศอุ่นเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็นิ่มเหมือนเดิม อ๋อนึกว่าจะไม่เจอ ทุกคน โอ้ยตรงนี้เจอดอกใหญ่ๆ เจอดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดอกเป้งเลยดอกเป้งๆ เห็ดแช่แข็งนะคะ เห็ดแช่แข็งน้ำค้างแข็ง โอ้ โอ้ยดอกนี้ใหญ่ จะว่าไปได้อยู่นะเพื่อนๆได้กินอยู่นะนี่ ดึงแรงไม่ได้นะทุกคนมันหัก มันหักเพราะว่ามันแข็ง มันแข็งมาก กัดขาเห็ด ได้อยู่นะคะ ทุกคนเห็นไหม ไม่เสียเที่ยวนะคะ ไม่เสียรอบ <laughs> มาเก็บเห็ดแช่แข็งนะคะ แข็งโป๊ะมือคนก็แข็ง เฮ้ย น้ำมูกไหล <laughs> หนาว ตั้งแต่พี่แดงอยู่สเปนมานะทุกคน สิบเก้าปีนะไม่เคยมี ไม่เคยแล้งนะคะเพื่อนๆ มีปีนี้ที่ฝนไม่ตก ปีแรกคนสเปนบอกเขาอยู่มาทั้งตลอดชีวิตเขาเพิ่ง เพิ่งเห็นปีนี้แหละที่มันแล้ง ฝนไม่ตก ปกติโอ้โหเห็ดแถวเนี้ย โดยเฉพาะเห็ดเนี้ยฝรั่งไม่สนใจเก็บเลยนะทุกคนเดินเหยียบเลยไม่เอา เขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อย ชอบกินเห็ดเอเห็ดนี้เท่าไหร่ เขาชอบกินพวกเห็ดแครอทนะ นี่ก็ได้อยู่นะทุกคนเห็นไหมเห็นไหม <laughs> เห็นไหมอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยได้อยู่นะ เห็ดไม่สวยนะทุกคนแต่ก็โอเคอยู่ กินได้กินได้จ้า